นางวิลาวัลย์ คัดเชียงแสน อายุ 48 ปี ภูมิลำเนา ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน จบการศึกษาระดับปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี อาชีพรับราชการครู ปัจจุบัน นางวิลาวัลย์ คัดเชียงแสน ดำรงตำแหน่ง รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน ดำรงตำแหน่งคณะกรรมการแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้ปฏิบัติหน้าที่ในการทำกิจกรรมต่างๆที่มีประโยชน์ต่อชุมชนและชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประกอบด้วย ส่งเสริมด้านเศรษฐกิจ การพัฒนาอาชีพ ส่งเสริมสังคมสงเคราะห์และการแก้ไขปัญหาสังคม การบรรเทาทุกข์ด้านสาธารณภัย การช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงติดบ้าน ผู้พิการ ผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาส อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมกิจกรรมด้านการศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม และการท่องเที่ยว เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาและงานรัฐพิธีต่างๆอย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมประชาธิปไตยและการปกครอง ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพสตรีและองค์กรสตรี ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสตรีไทยที่สำคัญ โดยการทำหน้าที่ของแม่ให้สมบูรณ์ ปฏิบัติหน้าที่แม่บ้านที่ดี พึงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของสตรีไทย พึงฝึกฝนตนเองให้มีความรู้ ความสามารถมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้ได้รับความภาคภูมิใจในความสำเร็จของตนและครอบครัว
ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่พิจารณาคัดเลือกให้ดิฉันได้รับรางวัลนี้ค่ะ ดิฉันตั้งใจว่าจะทำดีต่อไปเพื่อส่วนรวมและเพื่อชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ